สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chutinan Channel นะคะ วันนี้นะคะ พี่จะมาแชร์วิธีเพิ่มบัญชีรับเงินรายได้จาก YouTube ค่ะ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Chutinan Channel ด้วยนะคะ วิธีเพิ่มบัญชีรับเงินรายได้จาก YouTube นะคะ เราจะต้องเข้าไปที่หน้าบัญชี Google AdSense ค่ะ ซึ่งเราจะเข้าผ่านแอปพลิเคชัน Chrome ตัวนี้เลยค่ะ เข้าไปที่ Chrome นะคะ แล้วก็พิมพ์ Google AdSense ล็อกอินเข้าบัญชี Google AdSense ของเรานะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าบัญชี Google AdSense นะคะ ให้เรากดไปตรงขีด 3 ขีด มุมบนด้านซ้ายตรงที่วงสีแดงให้ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้เรากดเลือกไปที่การชำระเงินค่ะ ตามรูปในคลิปวิดีโอเลยนะคะ เมื่อเลือกไปที่การชำระเงินเสร็จแล้ว ให้เลือกข้อมูลการชำระเงินค่ะ ทำตามในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ กดไปที่ขีด 3 ขีด เลือกการชำระเงิน และเลือกข้อมูลการชำระเงินค่ะ เดี๋ยวพี่จะขยายภาพมาให้ดูจะได้เห็นชัดๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ข้อมูลการชำระเงินค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะลิงก์ไปที่ช่องทางการชำระเงินนะคะ รอสักครู่นะคะ เมื่อมาที่หน้านี้แล้วนะคะ ก็ให้เราเลื่อนขึ้นไปด้านบนค่ะ เลื่อนขึ้นให้สุดเลยนะคะ ตรงจุดที่จะเพิ่มบัญชีรับเงินจะอยู่ด้านล่าง เขียนว่าช่องทางการชำระเงินของคุณตรงนี้นะคะ เพิ่มวิธีการชำระเงินเพื่อรับรายได้ของคุณตรงนี้นะคะ การที่เราจะสามารถเพิ่มบัญชีรับเงินได้นะคะ เราจะต้องสะสมเหรียญให้ครบ 10 เหรียญก่อนนะคะ หรือว่า 10 ดอลลาร์นั่นเองค่ะ ก็มีเพื่อนๆน้องๆหลายคนนะคะ ถามเข้ามาว่าไม่มีช่องให้เพิ่มบัญชีรับเงินนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆหรือว่าเพื่อนๆนะคะ ต้องสะสมเหรียญให้ครบ 10 เหรียญก่อนนะคะ ถึงจะสามารถเพิ่มบัญชีรับเงินได้ค่ะ ตัวอย่างของพี่เนี่ยนะคะ ก็มี 106 เหรียญแล้วนะคะ ช่องทางการเพิ่มบัญชีรับเงินก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้อัตโนมัตินะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดไปตรงคำว่าเพิ่มวิธีการชำระเงินตรงนี้นะคะ ตรงที่วงสีแดงให้ค่ะ เรากดเข้าไปเลยนะคะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะขยายภาพนะคะ มาไว้ทางด้านขวามือนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นได้ชัดเจนนะคะ สำหรับการเพิ่มบัญชีธนาคารการรับเงินนะคะ ถ้าเราทำ YouTube และเลือกเขตประเทศไหนต้องใช้บัญชีธนาคารของประเทศนั้นนะคะ อย่างเช่นอันนี้เลือกเขตประเทศไทยก็ต้องใช้บัญชีธนาคารของประเทศไทยค่ะ เรามาเริ่มกรอกข้อมูลกันเลยค่ะ บรรทัดแรกเป็นรหัสผู้รับเงินนะคะ ตรงนี้ไม่บังคับไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะ จะเป็นชื่อในบัญชีธนาคารหรือชื่อเจ้าของบัญชีนะคะ เอาสมุดบัญชีมาดูนะคะ พิมพ์คำนำหน้าด้วยนะคะ พิมพ์ชื่อเป็นภาษาอังกฤษค่ะ บรรทัดถัดไปเป็นชื่อธนาคารนะคะ และด้านล่างจะเป็น Swift BIC หรือว่า Swift Code นะคะสำหรับชื่อธนาคารให้ใช้เป็นชื่อเต็มของธนาคารนะคะ ซึ่งพี่จะใช้วิธีการไป Copy มาวางนะคะ เพื่อที่จะได้ถูกต้องและแม่นยำนะคะ ซึ่งเราสามารถ Copy ทั้งชื่อธนาคารแล้วก็ Swift BIC หรือว่า Swift Code เลยค่ะ เราเข้าไปที่หน้า Google นะคะ และพิมพ์คำว่า Swift Code นะคะ จากนั้นก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะคะ เราเลื่อนลงมาเลือกธนาคารที่เราใช้นะคะ ของพี่เป็นธนาคารกรุงเทพนะคะ ชื่อธนาคารนะคะ เราดูตรง Bank Name ตรงนี้นะคะ เราใช้วิธีการ Copy และเอาไปวางค่ะ ทำแบบนี้นะคะ Copy มาแล้วนะคะ เราก็มาที่หน้าที่เรากรอกข้อมูลไว้นะคะ จากนั้นกดวางได้เลยค่ะ ต่อไป Swift BIC ก็เช่นกันนะคะ เราก็ไป Copy แล้วก็มาวาง Swift BIC หรือว่า Swift Code นะคะ ตรงสีแดงๆตรงนี้ตัวเดียวกันนะคะ เราใช้วิธีการ Copy แบบนี้นะคะ คัดลอกค่ะ แล้วก็นำไปวางได้เลยนะคะ ในบรรทัดถัดไปนะคะ ก็จะเป็นหมายเลขบัญชีนะคะ ให้เราใส่หมายเลขบัญชีให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะ การใส่หมายเลขบัญชีเขาจะให้เราใส่ทั้งหมด พิมพ์ทั้งหมด 2 ครั้งนะคะ ให้เหมือนกันนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดค่ะ เมื่อเราพิมพ์หมายเลขบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ชื่อนามสกุลชื่อธนาคาร Swift Code หมายเลขบัญชีจากนั้นเลื่อนลงด้านล่างนะคะ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกให้เป็นสีน้ำเงินตรงนี้ตรง ตั้งเป็นวิธีการชำระเงินหลักนะคะ จากนั้นให้เรากดบันทึกได้เลยค่ะ เมื่อกดบันทึกแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าเราเพิ่มบัญชีรับเงินถูกต้องนะคะ ก็จะมาที่หน้าแบบนี้นะคะ นี่คือเพิ่มบัญชีรับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถูกต้องแล้วนะคะ ตรงช่องทางการชำระเงินของคุณตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นเลขที่บัญชี 3 ตัวท้ายขึ้นมาแบบนี้นะคะ โดยพิมพ์ว่าโอนเงินผ่านธนาคารไปยังบัญชีจุดๆๆแล้วลงท้ายด้วยเลขที่บัญชีของเรา 3 ตัวท้ายแบบนี้นะคะ ในส่วนของท้ายคลิปวันนี้นะคะ พี่ก็จะแชร์วิธีการไป Copy Swift Code แล้วก็ชื่อธนาคารให้นะคะ เราไปที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า Swift Code แบบนี้นะคะ จากนั้นกดเลือกรวม Swift Code ธนาคารต่างๆ ในประเทศไทยนะคะ จากนั้นระบบจะลิงก์มาที่หน้า Swift Code ของธนาคารต่างๆนะคะ มีเกือบทุกธนาคารเลยนะคะในประเทศไทย เราก็สามารถเลือก Copy ชื่อธนาคารแล้วก็ Swift Code ของธนาคารต่างๆ ได้ตรงนี้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Chutinan Channel ไว้ด้วยนะคะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ และก็1 Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Chutinan Channel ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ